สวัสดีครับ วันนี้ ผมพามาดูสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ สมุนไพรใกล้ตัวใกล้บ้านนะครับ อยู่ไม่ไกลไม่ต้องไปถึงป่านะครับ แถวสวนแถวที่รก รกร้าง แถวสนามหญ้าอาจจะเจอนะครับนี่ครับ อยู่ข้างหลังผมนะครับ นี่คือเจ้าต้นครอบจักรวาลนะครับ ครอบจักรวาลสมชื่อนะครับ ลักษณะเป็นยังไงสรรพคุณเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดู ชัดๆนะครับนี่โดยเฉพาะพวกสะเก็ดเงิน พวกลมชักบ้าหมูนะครับ ตัวนี้สะเก็ดเงิน นะครับ รักษาจากภายในนะครับ ใช้ตัวนี้เลยครับ สะเก็ดเงินนะครับ พวกเบาหวานนะครับ ใช้ตัวนี้ส่วนภายนอกเกี่ยวกับสะเก็ดเงิน ผมเคยลงไปแล้วนะครับ คือใช้ลูก กระเบากลักนะครับ ไปหุงน้ำมันนะครับเอาไว้ทาภายนอกทาบ่อยๆนะครับ ส่วนรักษาจากภายในก็ใช้เจ้าครอบจักรวาลครับ หรือไม่ใช้คู่กับ เจ้าน้ำแท่งนะครับ ต้มกินนะครับ ส่วนภายนอกใช้เจ้ากระบอกกลักนะครับ ที่ไปหุงน้ำมันทานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆครับ โอ้ไปกันเลย ครับ นี่สมุนไพรที่กล่าวไว้นะครับ คือเจ้าสมุนไพรครอบจักรวาลนะครับนี่ครับ นี่ครอบจักรวาลนะครับ เราใช้ทุกส่วนเลยนะครับ ในการรักษานะครับ ราก โคนเก่งใบนะครับ ใช้หนึ่งกรัมไปเลยนะครับ ต้มน้ำท่วมตัวยาใช้หนึ่งกรัมนะครับ ต้มจนตัวยาจืดนะครับ เราก็เปลี่ยนมาเก็บไปต้มใหม่นะครับ สรรพคุณของเขานะครับ แก้เบาหวานบำรุงโลหิตนะครับ เจริญอาหาร แก้ลมชัก แก้ความดันโลหิตสูงนะครับ ปัดขับปัสสาวะ แก้โรคสะเก็ดเงินนะครับ จากภายในนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูชัดๆนะครับ ตรงนี้ก็มี หญ้า หญ้าหนวดแมวอยู่ข้างๆครับ เดี๋ยวไปดู ลักษณะใบครับ นี่ครับ เป็นรูปหัวใจครับ นี่ใบ เป็นรูปหัวใจนะครับ ลักษณะใบเป็นรูปหัวใจ ครับ เป็นรูปหัวใจนะครับ ขอบใบเป็นฟันเลื่อยนะครับ ขอบมีฟันเลื่อยนะครับ ลักษณะใบนะครับ ลักษณะลูกตัวนี้ยังไม่ติดลูกนะครับ ลักษณะลูกก็จะเหมือน เฟืองนะครับ เฟืองเครื่องจักรนะครับ ฟันเฟืองนะครับนั่นแหละครับ คือลูกของเขาครับ ตัวนี้ยังไม่ติดลูกนะครับ ลักษณะ แถวกิ่งก้านใบนะครับ จะมีสีม่วงแซมมานิดนึงนะครับ สังเกตดูครับ เดี๋ยวไปดูชัดๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะกิ่งก้านใบของเขาจะมีสีม่วงอ่อนๆนะครับ แซมอยู่นี่ ครับ ลักษณะใบดูชัดๆนะครับ จะได้จดจำกันนะครับ นี่ครับ เจ้าต้นครอบจักรวาลนะครับ สรรพคุณบอกไปแล้วนะครับ แก้เบาหวานบำรุงโลหิตนะครับ เจริญอาหาร แก้ลมชัก แก้ความดันนะครับ ความดันสูง ขับปัสสาวะ แก้โรคสะเก็ดเงินนะครับ จากภายในนะครับ ใช้ต้มกินนะครับ ใช้ต้มกินนะครับ ต้มกินอุ่นๆนะครับนี่ครับเจ้าต้นครอบจักรวาล สรรพคุณครอบจักรวาลสมชื่อนะครับ ใช้หนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือน้ำท่วมตัวยานะครับ หรือไม่ก็น้ำ ประมาณสามแก้วนะครับต้มให้เหลือหนึ่งแก้วก็กินนะครับ แล้วก็ ทิ้งได้เลยนะครับเราก็เก็บมาต้มใหม่ครับไม่ต้องใช้ใช้ซ้ำนะครับ ถ้าตัวยาก็จืดไม่ต้องใช้ซ้ำนะครับ ใช้หนึ่งกำมือนะครับใช้ทุกส่วนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ขุดรากเราก็ใช้กิ่งก้านลำต้นหักหักเอาเลยนะครับหนึ่งกำมือ นี่คือจะต้นครอบจักรวาลนะครับ ตัวนี้ใบใหญ่นะครับ ต้นพุ่มสวยนะครับตัวนี้ไม่สูงแต่พุ่มใหญ่ครับ ต้นครอบจักรวาลนะครับ ตัวตัวยาที่อยู่ใกล้บ้านนะครับไม่ต้องไปถึงป่านะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะถูกตัดทิ้งหมดนะครับส่วนใหญ่นะครับคนบ้าน คนชาวบ้านอาจจะไม่รู้หรือรู้แต่ไม่เห็นคุณค่า เห็นแต่คุณค่าของยาหมอนะครับเลยตัดทิ้ง เน้นสะอาดเกินไปก็ไม่ดีครับพวกนี้เขาก็ไม่ได้รกอะไรเลยครับเป็นต้นไม้ที่สวยงามด้วยซ้ำไปนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามช่องคนลุยป่าด้วยครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปดู คลิปอีกต่อไปนะครับจะไปเก็บลูก ตะขอน้ำนะครับหรือบักข้อน้ำนะครับที่ลูกลักษณะเหมือนเงาะนะครับ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ